โอเคสวัสดีครับ ผมนายพิรพงศ์ ภาพงศานะครับ ก็อยู่ราชบุรีนะครับ ก็มาตัดสินใจมาทำผมที่ Dr.Orn นะครับ ก็ปี2ครับที่เรียนมาก็ผมเริ่มไปแล้วก็มีคนล้อมีเพื่อนล้อบ้างครับ แรกๆก็เฉยๆเพราะว่ามันเพิ่งไปน้อยแต่ว่าพอหลังๆตอนนี้ก็เพิ่งจบมาครับ ก็มันก็เริ่มไปเยอะแล้วครับ ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรก็เลย ตัดสินใจมาทำคิดว่าเนี่ยคือโอกาสดีของเราแล้วครับครับก็ผมได้ศึกษา หาข้อมูลมานะครับ ก็ไม่นานประมาณสัก 4-5 วันได้ครับ ก็ได้มาคุยกับหมอออนก็คือที่ตัดสินใจทำกับหมอออน เพราะว่าหมอออนเนี่ยแหละจะทำให้เราแบบมีผมที่แบบเหมือนคนอื่นได้ครับ ปลูกผมเนี่ยมันคือภาพลักษณ์ที่มันออกมาจากข้างนอกครับ ก็เลยคิดว่ามันต้องทำสักครั้งหนึ่งแล้วครับ เพื่อความมั่นใจของตัวเองครับ